สวัสดีครับสำหรับ EP ที่ เก้า นะครับ EP ที่ เก้า จะเป็นการใช้ Firebase นะครับ ซึ่งเป็นบริการจาก Google นะครับ คือ Google Firebase นะครับ ตัว Firebase นะครับ ใน EP นี้นะครับ เราจะใช้ประโยชน์ในแง่ Real Time Database นะครับ คือการเก็บข้อมูลไว้นะครับ เป็นแบบ Real Time นะครับ อีกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเป็น Web Host นะครับ เดี๋ยวใน EP ถัดไปนะครับ เราจะมาใช้บริการด้านนี้กันนะครับ ส่วนวันนี้นะครับตัว Firebase นะครับ สามารถเข้าได้ตามลิงก์นี้ หรือค้นหาจาก Google ได้เลยนะครับ Firebase ก็จะเจอลิงก์เหมือนกันนะครับ ตัวแอปพลิเคชันนะครับ หรือการนำเอาไปใช้งานเนี่ยตัว Firebase นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัว NodeMCU เรา ซึ่งต่ออยู่กับ ดี เอส ที Sensor นะครับ มีการ get ค่าอุณหภูมิความชื้นมานะครับ เราก็จะเอาค่าอุณหภูมิความชื้นตัวนี้นะครับ ส่งไปที่ Firebase นะครับ หลังจากนั้นเราอาจจะ get ค่ากลับมานะครับ หลังจากเซตเรียบร้อยเราก็จะ get ค่ากลับมานะครับ ตัวประโยชน์ที่ใช้งานเช่นเอามาสั่งเปิดปิดหลอดไฟ เปิดปิด Air Condition นะครับ หรือเก็บข้อมูลของตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับสำหรับแท็บทางขวามือนะครับ เราจะใช้งานเช่นเราเขียนแอปหนึ่งขึ้นมานะครับ เพื่อสั่งเปิดปิดไฟนะครับโดยใช้ตัว Firebase เป็นตัว Real Time Database นะครับ ให้ NodeMCU ของเรานะครับ get ค่าจาก Firebase ไปนะครับ หรือตัวมุมขวาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอมอนิเตอร์หรือเป็นเว็บแอปนะครับ เอาไว้ดูค่าอุณหภูมิความชื้นที่เป็นปัจจุบันนะครับ หรือการสั่งเปิดปิดไฟนะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ เป็นการ จี พี เอส tracking นะครับ สมมุติว่าเราให้ตัวตัว NodeMCU ของเรานะครับ เชื่อมต่ออยู่กับ จี พี เอส module นะครับ ก็คือรับค่าจากดาวเทียมมานะครับ จาก latitude longitude นะครับ ได้ค่ามาปุ๊บก็เอาไปเซตไว้ใน Firebase นะครับ ตอนนี้ค่าข้อมูลที่เป็น latitude longitude นะครับ ที่อยู่ใน Firebase ก็จะเป็น real time นะครับ จากนั้นเราจะอาจอาจจะเขียนแอปนะครับ หรืออาจจะเขียนเว็บแอปนะครับ เพื่อดึงค่า latitude longitude นะครับ แล้วเอาไป plot ไว้ที่ Google Map นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปนะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมนะครับ วันนี้เราจะใช้ สองคำสั่งนะครับ หลักๆ คือ Firebase.set นะครับ แล้วก็ Firebase.get นะครับสำหรับ Firebase.set นะครับ เป็นการเอาค่าหลังจากประมวลผลได้นะครับ เช่นค่าอุณหภูมินะครับ เอาไปเก็บไว้ใน directory หนึ่งนะครับจุดของ Firebase นะครับ อีกคำสั่งหนึ่งคือ Firebase.set นะครับ อันนี้เป็นการ get ค่ากลับมานะครับ เช่นเราส่งอุณหภูมิไปแล้วนะครับ ก็ get ค่ากลับมาว่าตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเขียนโปรแกรมกันเลยครับ สำหรับ EP ที่ เก้า นะครับขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราเปิดไฟล์ตัวอย่าง IoT underscore ep เก้า underscore Firebase นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูบรรทัดบนสุดนะครับ เหมือนเดิมครับ ข้างบนเราก็จะ include library ที่เราต้องใช้งานในโปรแกรมนั้นๆนะครับ อย่าง อี เอส พี แปดสองหก Wi-Fi ตัวนี้มีการติดตั้งอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ แต่ Firebase Arduino ตัวนี้เราต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ วิธีการติดตั้งก็เหมือนเดิมครับ ไปตรงที่ Sketch ครับ แล้วก็ include library นะครับ แล้วก็ add zip นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับดาวน์โหลดเพื่อที่จะเอาไปติดตั้งนะครับ อย่างของผมผมเก็บไว้ใน OneDrive นะครับ ก็ไปยัง directory ที่เราเก็บไว้นะครับ ครับ ตัว library นะครับจะชื่อว่า Firebase ขีด Arduino ขีด Master นะครับ กดเลือกไปนะครับดับเบิลคลิกแล้วกดเปิดตรงนี้นะครับ แต่อย่างของผมติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวต่อมานะครับเราก็ เราจะต้องมา config ของ Firebase นะครับ ตัวนี้ก็คือ Project ไอ โอ กับ Data Secret นะครับ Project ไอ โอ คือชื่อนะครับ ไอ โอ ที่เราเดี๋ยวเราต้องสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัว Data Secret ตัวนี้นะครับ วิธีการสร้างนะครับ วิธีการสร้างโปรเจกต์ของ Firebase นะครับ ก็ไปตรงอย่างผมผมใช้เบราว์เซอร์ที่เป็น Chrome นะครับ ก็ค้นหาคำว่า Firebase ได้เลยครับ ค้นหาคำว่า Firebase นะครับ เราก็จะเจอลิงก์บนสุดเลยครับ ลิงก์บนลิงก์บนสุดเลย ก็กดเข้ามาครับ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ มุมซ้ายนะครับ มุมซ้ายตรงนี้จะเจอคำว่า get start นะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็ล็อกอินด้วยอีเมลนะครับ ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยมันก็จะกลับมาหน้าเดิมนะครับ แล้วก็เราก็ดูตรงมุมขวาด้านบนนะครับ ล็อกอินเรียบร้อยนะครับก็ไปตรงที่คำว่า go to console นะครับ หรือไปที่หน้า console นะครับ กดเข้าไปครับ นะครับ เราก็จะเจอคำแรกแล้วครับ add project ครับ กด add project เข้าไปนะครับ จากนั้นตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ เช่น IoT นะครับ PIM นะครับ ขีดด้วย สองพันยี่สิบ นะครับ ตั้งชื่อแบบนี้เป็นต้นนะครับ จากนั้นกดถัดไปครับ จากนั้นครับ กดถัดไปครับ จากนั้นเขาให้เลือกนะครับ พวก location นะครับ จะใช้อันเดิมก็ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นของไทยก็ได้นะครับ จากนั้นก็กดยอมรับนะครับ เงื่อนไขต่างๆนะครับ policy ต่างๆ แล้วก็กดมุมขวาตรงนี้นะครับ มุมขวาด้านล่างคือ create project นะครับ รอสักครู่นะครับ ตัวที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราต้องเอา สอง ตัวนะครับ ก็คือข้างในก็จะเป็น Project ไอ โอ นะครับ แล้วก็ Data Secret Data Secret ตัวนี้ก็เป็นเหมือนโทเค็นนะครับ ในการที่เราจะไปเอาข้อมูลจากตัว Real Time Database ตัวนี้นะครับ ก็เหมือนต้องมีกุญแจตัวหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าใครก็จะเข้าไปเอาก็ได้นะครับ ไม่ใช่มีแค่ตัว ไอ โอ และสามารถดึงข้อมูลไปได้เลยนะครับ เราก็ต้องมีกุญแจนะครับ หรือเป็นตัว Data Secret นะครับ สร้างเรียบร้อยนะครับ เขาบอกพร้อมแล้วนะครับ ก็กด continue ไปครับ ก็จะได้หน้าต่างมาหน้าต่างหนึ่งตัวนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะสร้างตัว Database นะครับ ตัว Database ก็กดตรงนี้ครับ มุมแท็บด้านขวานะครับ แท็บด้านแท็บด้านซ้ายนะครับตัวนี้ครับ แท็บด้านซ้ายที่เขียนคำว่า Database นะครับ หรือของใครเป็นแท็บมืดๆแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ก็กดขยายมันลงก่อนนะครับ ตัว develop นะครับ หรือพัฒนาอะไรสักอย่างนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ ก็กดตรงคำว่า Database ครับ สักครู่นะครับตัว Database ตัวนี้นะครับจะมีให้เลือกนะครับ ระหว่าง Cloud Firestore กับ Real Time Database นะครับ เราก็กดเลือก Create Database ตรงนี้นะครับ เนื่องจาก Database ยังไม่เคยถูกสร้างเลยนะครับ ก็กด Create Database นะครับ อันนี้ก็กด Next ไปนะครับ อันนี้ก็กด Next ไปก่อนนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัว Firebase ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้เก็บข้อมูลนะครับ เพื่อใน อี พี ถัดไปนะครับ เราจะสร้างแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ อาจจะสร้างด้วย App Inventor แบบง่ายๆนะครับ ก็สามารถดึงค่าจากตัว Firebase ตัวนี้นะครับ หรือจากตัว NodeMCU ก็จะสามารถดึงค่าได้จากตัว Firebase ตัวนี้เช่นกันนะครับ จากนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ตอนนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะใช้ Real Time Database นะครับ เพราะงั้นเลือกด้านมุมซ้ายด้านบนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น Real Time Database ตัวนี้นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่เราเห็นนะครับ หลังจากเราสร้างโปรเจกต์ได้เรียบร้อยนะครับ คือตัวนี้ครับ นี่ครับ คือตัวเป็นชื่อ ไอ โอ นะครับ อันนี้เป็นชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ ในการเข้าถึงตัว Database ของเราตัวนี้นะครับเดี๋ยวนะครับให้ผู้เรียนทุกท่านนะครับ Copy ไปเฉพาะตรงชื่อนะครับ แล้วก็จงตรงถึง ดอท คอม เท่านั้นนะครับ หากเอาตัว เอช ที ที พี เอส มาก็สามารถไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ให้เอามาเฉพาะชื่อนะครับ เฉพาะชื่อจนถึง ดอท คอม แค่นี้นะครับ Copy มานะครับ จากนั้นกลับมาตรงที่ตัวโค้ดของเรานะครับ ก็เปลี่ยนหมดเลยครับ ข้างในครับ ข้างในตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขยายหน้าจอให้ดูข้างในตรงนี้ครับ ก็กดปิดไป จากนั้นวางไปนะครับ อันนี้เป็นชื่อ ไอ โอ ของเรานะครับ เป็นโปรเจกต์ ไอ โอ ของเรา ตัวต่อมาคือ Data Secret ครับ Data Secret ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเอามานะครับ กลับมาที่หน้าโปรเจกต์ของเรานะครับ ตัว Firebase ตัวนี้นะครับ วิธีการเอา Data Secret นะครับ มุมซ้ายด้านบนที่เป็นเครื่องหมายฟันเฟืองอยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วเลือกคำว่า Project Setting หรือตั้งค่าโครงการนะครับ กดเข้าไปนะครับ ประมาณแท็บที่ สี่ นะครับ Service Account หรือคำว่าบัญชีบริการนะครับ กดเข้าไปครับ ครับตัว Data Secret จะอยู่แท็บทางด้านซ้ายนะครับ Data Secret ตัวนี้นะครับ หรือฐานลับรหัสข้อมูลอะไรสักอย่างนะครับ ถ้าเป็นเป็นภาษาไทยนะครับ จากนั้นเราก็จะเจอตัว Secret นะครับ Secret ตรงนี้นะครับ ให้กด Copy มาได้เลยนะครับ กด Show กด Copy มานะครับ จากนั้นกลับมาตรงที่โค้ดของเราครับ ก็เปลี่ยนนะครับ ตรง Data Secret ตัวนี้กดวางไปได้เลยครับ ตัว your data secret ตรงนี้นะครับ กดลบไปกดวางนะครับ แค่นี้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ต้องตั้งค่าตัว Wi-Fi นะครับ your S S I D อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น Wi-Fi ที่บ้านคุณชื่อว่า home หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วตัว password นะครับ อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ password ของแต่ละบ้าน เช่น IoT สองศูนย์สองศูนย์ อย่างนี้เป็นต้นเป็นต้นนะครับ ข้างบนเป็น S I D ข้างล่างเป็นตัว password นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราจ่ายไฟให้ตัว NodeMCU นะครับ อย่างที่บอกครับ มันต้องวิ่งมาตรง Setup นะครับ มันจะทำงานแค่หนึ่งครั้งนะครับสำหรับใน loop ของ Setup นะครับ คือการเรียกใช้ Serial Monitor นะครับ Set Wi-Fi ตัวนี้ก็เป็นการตั้งค่า S S I D Password เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เช็คดู Wi-Fi ว่าเชื่อมต่อหรือยังนะครับ ตัวสำหรับตัว Firebase คือตรงนี้ครับเห็นไหมครับ Firebase.begin นะครับ ทุกอย่างที่เป็น .begin นะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ก็จะอยู่ใน Setup คือการตั้งค่าแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือจะเอาตัว Project I O นะครับ คือชื่อของโปรเจกต์นะครับที่ Database เราอยู่นะครับ ตัวต่อมาคือ Data Secret นะครับ คือตัวนี้นะครับเป็นกุญแจในการไขเข้าไปนะครับ ส่วนในการเขียนโปรแกรมนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังค่าเรียบร้อยครับ ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ให้มันทำงานนะครับ ผมเขียนตัวเช็ค Wi-Fi ไว้ให้ว่าเอ้ย Wi-Fi เชื่อมต่อหรือยังนะครับ ต่อไปคือ Firebase underscore set กับ Firebase underscore get นะครับอย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดฟังก์ชันย่อยที่ชื่อว่า Firebase underscore set นะครับ ขยายมันออกมานะครับ Firebase underscore set นะครับ เป็นการเอาค่าส่งค่าขึ้นไปนะครับ บน Firebase นะครับ เดี๋ยวเราจะลองสร้างตัวแปรมา หนึ่ง ตัวนะครับ เช่น int a นะครับ เท่ากับ random นะครับ เท่ากับ random เป็นค่าสุ่มนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ นะครับ จนถึง หนึ่งร้อย แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราได้ค่า random เสร็จปุ๊บนะครับ การเซตค่าขึ้นไปนะครับ เราใช้คำสั่ง Firebase นะครับ Firebase.set ครับ Firebase.set นะครับ วงเล็บนะครับปิดไปในวงเล็บนะครับ จะประกอบด้วย สอง อย่างนะครับ คือ directory นะครับ แล้วก็ตัวค่าที่เราจะส่งขึ้นนะครับ เช่น ค่าที่เราจะส่งขึ้นวันนี้นะครับ คือค่า A นะครับ สมมุติว่าผมส่งค่าเป็น value ไปนะครับนะครับ ข้างในนะครับ ข้างในต้องเป็นเครื่องหมาย double quote นะครับ เป็น value slash ด้วยนะครับ slash ด้วยค่า a นะครับ ก็คือเก็บในหัวข้อ value นะครับ แล้วเอาไปเก็บค่าไว้ในค่า a นะครับ ค่าที่ส่งไปนะครับคอมมาหนึ่งครั้งนะครับ เอาค่า a ส่งไปนะครับ อันนี้เป็นคือเป็นรูปแบบในการส่งข้อมูลนะครับ จากนั้นนะครับเรา delay มันหน่อยนะครับ delay หน่อยสัก หนึ่ง วินาที delay สัก หนึ่ง วินาทีนะครับ จากนั้นนะครับอย่าลืมเลือกบอร์ดเลือกพอร์ตนะครับ เลือกบอร์ดนะครับ เลือกบอร์ดเป็น NodeMCU นะครับ เลือกพอร์ตให้ตรงนะครับ จากนั้นกดอัปโหลดนะครับ นะครับ ตรง tool นะครับ ตรงบอร์ดนะครับ NodeMCU หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ตรงพอร์ตนะครับ เลือกพอร์ตที่ต่ออยู่ใช้งานอยู่กับ NodeMCU นะครับ จากนั้นก็กดอัปโหลดได้เลยครับ อัปโหลดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรง Database กันนะครับ Database นะครับ กลับมาตรงที่หน้า Firebase ตัวนี้นะครับ กดเลือกแท็บ Database นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ กดเลือกตรง Realtime Database นะครับ เราก็จะเห็นตัว value ตัวนี้นะครับ จาก Firebase เราเมื่อกี้นะครับนะครับ จากโค้ดเรานะครับ เราจะใช้คำสั่ง Firebase.set นะครับ ไปตรง value แล้วก็ slash ตรง a นะครับ เอาค่า a ขึ้นไปนะครับเรามาดูตรง Firebase นะครับ Firebase นะครับ Project IO ตัวนี้นะครับ เราส่งค่ามาที่ value นะครับ เป็นสีส้มๆ คือเป็นการเซตค่าเรียบร้อย จากนั้นกดขยายครับนะครับ อันนี้คือค่า a นะครับ ที่อยู่ใน directory ของ value นะครับ ก็เป็นค่า random ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อย นะครับ